ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ติด Channel ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ติดเล่นไปเรื่อย <laughs> หาเกมใหม่เล่นไปเรื่อยเปื่อยกัน <laughs> นี่คือ Factorio หรือผมไม่รู้อ่านแบบไหนถูกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคำว่า Factory เนี่ยที่แปลว่าโรงงานนะครับนะ Factory เนี่ยมันต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษคือ Factory นะครับนะ อันนี้คือ Factorio หรือว่า Factorio กันแน่ ไม่ทราบ อันนี้คือเกมอะไรน่างงว่าบางคนไม่เคยเห็น แต่ว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดังนะในหมู่ของคนที่ชอบเล่นเกม Sandbox นะครับนะแต่เป็นเกมที่ได้รับคะแนนที่สูงแบบสูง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 มากเลยอ่ะแบบโคตรดีนะครับนะผมก็ไม่เคยเล่นหรอก นี่คือ demo ใช่นะครับนะ Factorio เวอร์ชัน1.00 Build แบบ Win 64 Steam Demo นะครับนะเป็นตัวอย่างเกมให้ทดลองเล่นนะที่จริงๆแล้วเกมเนี้ยออกมาจากการเป็น Early Access นะครับนะเมื่อเร็วๆนี้ก็คือออกจากการเป็นเกมที่ยังสร้างไม่เสร็จนั่นแหละเป็นเกมที่สร้างเสร็จแล้วนะครับผมก็มองมองมานานแล้วนะก็มาลองเล่นกันเพราะว่าเขามี demo ให้เล่นพอดีเลย โอเคถามว่ามันเป็นเกมยังไงมันก็เป็นเกมเนี่ยอย่างดูง่ายๆเนาะมันเป็นเกมที่เป็นเกม sandbox เชิงแบบเอาชีวิตรอดไหมก็หน่อยๆมั้งแต่ว่าเป็นแนวๆแบบว่าให้เราสร้าง โรงงานผลิตวัตถุอุปกรณ์ต่างๆแบบเรียกว่าโรงงานอัตโนมัติอะไรแบบนั้นใช่ใช่นะโรงงานอัตโนมัตินั่นเองแล้วก็ในเกมนี้ในตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นในส่วนของ tutorial เพราะว่ามัน <laughs> มีให้เล่นแค่อย่างเดียว <laughs> Let's go เอ้ยนั่นเราเหรอ เรายืนมองซ้ายมองขวาอะไร ซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาที ดูเหมือนว่าescape pod หรือก็คือตัวชูชีพนะครับ ยานชูชีพเนี่ยช่วยเราไว้หลังจากที่เราเหมือนจะลงมาอย่างนั้นเหรอ โอเคดูเหมือนว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้โชคดีขนาดนั้นอ่ะ this window อ๋อโอเคอันนี้ก็คือเขาจะทำการสอนเราแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็บอกโจหัวไปเลยนะครับนะตอนนี้เป็นตอนเนี่ยเกี่ยวกับการเรียนรู้วิธีการเล่นล้วนๆนะครับใครที่ไม่ชอบก็กดออก <laughs> ไม่แนะนำให้ดูถ้าหงุดหงิด <laughs> โอเค WSD ในการ moving around เดินไปเดินมา WSD โอเค simple นะเป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายๆนั่นเป็นเกมภาพ2มิติอ่ะเอ้ยมีแค่นี้เหรอ <laughs> มันเป็นเกมภาพ2มิติครับคุณผู้ชมแล้วก็เนี่ยเห็นปะมันเป็นภาพพิกเซลเป็น pixel art สวยเนี่ย ตัวเราดูอ้วนๆนะ <laughs> โอเคเขาให้บอกให้เขาบอกให้ไปเช็คตรงนี้เพื่อที่จะอาจจะมีบางสิ่งที่ใช้งานได้อยู่ แล้วก็ให้ทำการย้าย Iron Gear นะครับจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ อันนี้คือ Character นะครับ Character ก็คือ เป็น Inventory Character นั่นเองนะเป็นกระเป๋าเราตัวนี้ Escape Pod โอเคอ่ะฮะไงต่อ มันไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วในตรงนี้นะสงสัยฉันจะต้องทำการสร้างเครื่องมือขึ้นเองฮะ แล้วดูเหมือนว่ามันจะมีเหล็กอยู่ตรงนั้นนะเขาบอกให้ เคลื่อนไปใกล้ๆเหล็กไม่ใช่เหล็กเลยเขาเรียกว่าอะไรแหล่งแร่เหล็กอะไรเงี้ยเนาะ deposit ไม่รู้เหมือนกันว่าคำภาษาไทยแบบว่าตรงตัวคืออะไร and hover the cursor over it เหล็กอ๋อนี่เหรอลูกศรมาขนาดนี้ต้องใช้แล้วแหละ เมื่อคุณทำการ hover over นะ hover over คือการเอาเมาส์ไปชี้นั่นเองนะ ทำการเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดขึ้นตรงนี้ให้ดูนั่นเองว่าอะไรยังไงอ่ะฮะ อ๋อ นี่คือเหล็กนะครับนะ Iron ore deposit the raw material that can be smelted into iron plate ก็คือเหล็กดิบที่สามารถที่จะหลอมให้กลายเป็นแผ่นเหล็กได้ ตรงนี้มีทั้งหมด100ชิ้นนะครับ แล้วให้ทำอะไร ให้ทำการขุดเจาะ แร่เหล็กโดยการคลิกขวา อ๋อ แล้วก็จะมีหลอดขึ้นข้างล่าง5ชิ้น 3 4 5 โอเค ไงต่อ ผมชอบภาพจัง บอกให้ทำการสร้าง stone furnace หรือก็คือเตาเผานั่นเองนะ ทำการ press E อ๋อ press E การเปิดกระเป๋าแล้วก็ on the right hand side ทางขวาเนี่ยจะเป็น crafting menu หรือคือสิ่งที่สามารถสร้างได้นั่นเอง เมื่อทำการเอาเมาส์ไปชี้ก็จะบอกรายละเอียด อุปกรณ์และก็สิ่งต่างๆที่ต้องการหิน 5 ชิ้นนะครับนะ stone คูณ 5 อันนี้เหล็กครับ iron plate อ๋อ ก็จะบอกครับว่า มันต้องสร้างไว้ในไหนนะ อันนี้คือ stone furnace โอเค ใช้เหล็ก 5 ส่วนนี้คือ iron plate หรือคือแผ่นเหล็กนั่นเอง สามารถทำได้จาก stone furnace กับ steel furnace แล้วก็ electric โอ้ มีหลายอย่างเลย Copper plate นะ โอเค ก็นี่คือ character นะครับ สดนิดนึงนะ ขอดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้ว่ะ สีเหลือง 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 แล้วเราสีอะไรอยู่ตอนเนี้ย อ้าว เราสีอะไรวะ ตอนแรกสีอะไรวะ ตอนแรกเราสีเหลืองอยู่แล้ววะ สีขาวสีขาวก็เท่ดีนะ อันนี้ก็เป็นสีดำไปดีเนี่ยสีดำสิวะเดี๋ยวเปื้อน <laughs> โอเค ให้ทำการ craft stone furnace นี่คือหินใช่ไหม ตอนแรกผมนึกว่าทอง โอเค เท่าไหร่วะ5 ชิ้น อ่ะ มา 1 2 3 4 5 โอเคแล้วก็ ทำการ craft ยังไงอะ นี่คือ crafting queue หรือคือคิวในการสร้างของคุณ คุณสามารถที่จะกดมันตรงนี้ได้ เพื่อที่จะยกเลิก โอ้โห ใครจะกดทัน <laughs> โอเค จากนั้นทำการวาง stone furnace หรือคือเตาเผาลงไปบนพื้นใกล้ๆของคุณ โดยการกดเมาส์ซ้ายที่มัน จากนั้นก็ โหมันจะมองเห็นไหมล่ะเนี่ย อ๋อปิดได้ โอเคอ๋อปิดได้ ปึ๊บ แล้วไงต่อ แน่นอนครับ นี่มีสัญลักษณ์ขึ้นนะ เป็น fuel หรือคือน่าจะต้องใช้ แน่นอนใช้ถ่านหิน <laughs> ทำการกดที่ furnace นะครับ กดคลิกซ้าย แล้วก็ทำการใส่เหล็กลงไป เฮ้ย ตัวนี้นี่จะ <laughs> อันนี้มัน fuel นะครับนะ คุณสามารถใช้ถ่านหินหรือไม่ก็ไม้ได้ในการที่จะ ทำให้มันเผา โอเค อ๋อ นี่คือถ่านหินแน่นอนครับสีดำ โอเค เท่าไหร่5ชิ้น 5ชิ้นมั้งเท่ากัน มา โอเค เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้แน่นอนครับ เป็นรูปฟิลนะครับ คราวนี้เนี่ย เตาเผาก็จะทำการหลอมละลายเหล็กของนายให้กลายเป็น plate อ้าว โอ้โห โอ้โห รอกันลากงอกกันเลยเนี่ย โอเค ฉันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินจากการที่ทำการขุด เองพวกนี้นะ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าฉันสามารถที่จะสร้างหรือทำให้มันเป็น automatic ได้แล้วก็อ่าฮะ แล้วอันนี้คือแผ่นเหล็กครับที่เราได้มานะ craft the burner mining drill burner mining drill อันนี้ อ๋อสร้างไม่ได้ burner mining drill หรือก็คือเอาง่ายๆคือสว่านเจาะนั่นเองนะ สามารถใช้สร้างได้โดยใช้ iron gear กับ iron plate iron gear ต้องหาเพิ่มก่อนนะครับ สร้างมาจากตรงนี้นั่นเองนะ โอเค โอ้โหถามจริงใครจะ cancel ทันวะเนี่ยนะ แล้วก็ต้องสร้าง stone furnace มาอีกอันหนึ่งครับ เพื่อที่จะสร้างมันขึ้นมา โอเค ขุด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  เมื่อกี้ตัวเรามันบอกว่าเราอยากจะทำให้มันเป็นแบบ automatic แปลว่านี่คือการทำให้มันเป็น automatic สินะ
Okay.
อ่าฮะไงต่อ ต้องสร้างอันนี้ก่อนไหม โอเค แล้วก็นี่ ปึ๊บ mining drill นะครับนะ คราวนี้ให้ทำการใส่ mining drill เนี่ยไปไว้ที่ quick bar ตรงไหนดีนะ1หรือ2 1แล้วกัน แล้วก็ จากนั้นก็ทำการกดหมายเลข1แล้วก็เอา mining drill เนี่ยไปวางไว้เหนือ deposit deposit ไหนอะ deposit นี้ไหมอ่ะ แล้วก็จากนั้นก็ทำการเติมเชื้อเพลิงเข้าไป วุ่นวายดีว่ะ เอาเราเติมเชื้อเพลิงเข้าไปใน mining drill ก็คือใช้ charcoal ไม่ charcoal ดิ coal เข้าไป อ๋อแล้วมันจะขุดเองเลยอัตโนมัติ เอาละครับคุณผู้ชมนี่คือเรียกได้ว่าเป็นอะไรนะ เป็นต้นแบบของความอัตโนมัติแล้วล่ะนะ อันนี้mining drill จะทำการขุดแร่ขึ้นมาแล้วก็ทิ้งกันไว้ตรงนี้ โอเค ทำการเก็บสินะ เก็บที่ขวาเก็บ โอ้โห กูรู้กูต้องมานั่งเก็บ <laughs> ฉันสามารถที่จะสร้างบางอย่างเพื่อที่จะกักเก็บทรัพยากรที่ออกมาจากเจ้า mining drill นี่ได้ทำการสร้าง wooden craft นะครับเว้ย wooden craft wooden chest นะครับ โอ้โห ไม่ใส่แว่น <laughs> โอเค อุ้ย มันเร็วจังอะ ได้ไม้มา4นี่ wooden chest ครับทำการสร้าง wooden chest มา1แล้วก็เอา wooden chest ไปวางไว้ใน quick bar จำเป็นไหมไม่รู้ เอาติดมือมาด้วย เราก็วางนี่เหรอ อ่ะ จะบอกนะว่าโอ้ ก็คือมันก็จะไปอยู่ในกล่อง เวลาเขาขุดขึ้นมา ของก็จะไปอยู่ในกล่อง เฮ้ย ยอดเยี่ยม อย่างนี้ก็คือ เราก็สามารถจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ความอัตโนมัติอ่ะ <laughs> ความอัตโนมัติ ใช่ไหมความอัตโนมัติเลยอ่ะ เกม finish victory เล่นไป7นาที เดี๋ยวก่อน <laughs> ฮัลโหล ต่อมา อุ้ยมีทางรถไฟด้วยอ่ะ อ๋อดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ย จะเป็นสถานที่ขุดเหมืองที่ถูกทิ้งร้างนะ ฉันสงสัยเหลือเกินว่าไอ้เจ้าแขนกลที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมีไว้ทำอะไร แขนกลไหนวะ แขนกลนี่ฮันแน่ เห็นในตัวอย่างเกมมาอันเนี้ยมันเป็นแขนกลอัตโนมัติครับ มันจะสามารถจับของใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องได้เอง อะไรแบบนี้นะ หรือว่าสามารถจับของไปนู่นไปนี่ได้ด้วยนะ Open the burner inserter อ๋อ Press left mouse button โอ้ยต้องใช้ไอ้นี่ด้วยเหรอ Put fuel into the burner inserter อ่ะ หมดเลย โอเค แล้วก็ทำการเอาเมาส์ไปชี้ดูว่ามันกำลังเคลื่อนของอยู่หรือเปล่า เจ้าพวกนี้สามารถที่จะทำการเอาของเนี่ยนะ สามารถย้ายของจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งสามารถยัดของเข้าไปในstructure หรือคือสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าเอาไปวางไว้ในสายพานต่างๆ หรือที่เก็บของได้ ว้าว ว้าหรือวางบนพื้นเปล่าๆได้เลยนะเนี่ย อ่ะฮะ โอ้ยเนี่ยเฮ้ยเจ๋งว่ะ ชอบแล้ว รู้สึกชอบมันทันที <laughs> โอเค เก็บของทุกอย่างจากกล่องก็คือนี่ใช่ไหมโค อ๋อ ก็คือเราก็จะมีโคแบบ เอาถ่านหินแบบว่าไม่ต้องขุดเอง เฮ้ย เยี่ยมไปเลย อ่าฮะ ไงต่อ take all take all แล้วนี่ไง อ๋อนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวจะคนละกล่องกันโถ โอเคกล่องนี้มีเฮ้ย มีปืนสระอื่น Take all ครับกดชิปค้างแล้วก็กดคลิกซ้าย ผมจำได้ว่าเกมนี้มีเอเลี่ยน ใช่แล้วคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกเอเลี่ยนครับ <laughs> มันจะมีเอเลี่ยนนะ นี่ไงเห็นไหมมึงพูดเมื่อกี้เองเมื่อศัตรูเข้ามาใกล้คุณเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้อาวุธปืนยิงไว้ที่มันได้โดยการกด space bar ค้างศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยจะถูกยิง อย่าบอกนะเดี๋ยวจะส่งคนส่งตัวอะไรมาให้ยิงเนี่ย Kill the approaching creature before they get you มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวปัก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  ก็ง่ายดีนี่ โอ้เฮ้ยเกือบไปแล้วดูเหมือนพวกมันจะตายแล้วนะดูเหมือนว่าฉันจะต้องทำการสร้างอะไรสักอย่างที่นี่เพื่อที่จะเตรียมตัวซะแล้วล่ะโอเคงานเข้ากูแล้วไงโอเคrotate the inserter by pressing R อ๋อฮะกด R ในการหมุนของครับเราจะมีลูกศรอยู่ว่าเก็บจากทางไหนไปทางไหนอะนะอ่ะก็ อย่างนี้ใช่ไหม โอเค โอเค หมด อ้าวหมด นี่ก็หมด ทำการสร้าง สิ่งปลูกสร้างดังนี้คือ mining drill 10 อัน stone furnace 5 อันโอเคได้ โอเคแป๊บหนึ่งครับ เราต้องไปหา stone ก็คือตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง mining drill ขึ้นมาก่อน เหล็กไม่มีให้ตายถูกเว้ย เอาเราเติมพลังงานเข้าไปในนี้ก่อนนะครับนะครึ่งหนึ่งนะครับกดคลิกขวาในการแบ่งครึ่ง กดมั่วแล้วรู้พอดี <laughs> โอเคแล้วเราก็จะได้ charcoal ไม่ charcoal พี่พูดผิดตลอดเลย coal ขึ้นมาไอ้เจ้ามือจับนี่ก็ต้องใส่พลังงานไอ้นี่ก็ต้องเติมพลังงานเข้าไปเหมือนกันนะใช้ไม้ได้ไหมเนี่ยไม้รู้สึกว่าง่ายกว่าเยอะเลย นี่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  นี่โอเค ดูเหมือนว่าเตาเผาเนี่ยมันจะไอ้นี่นะ มันก็จะ ออกมาเป็นเหล็กแผ่นเราต้องสร้าง mining drill อีกเยอะๆเลยครับต้องไปหา เฮ้ยกดผิดสร้างไปแล้ว2อันเฮ้ยเราต้องทำการสร้างเจ้านี่ครับต้องทำการขุดเองครับก่อนเนี้ย ต้องทำการขุดเองก่อนอันนี้โอ้ยตาย โอเคสร้างมาครับ1อันนะครับสร้างนี้ได้ยังไม่ได้ครับ Iron Gear ต้องใช้เหล็กมากกว่านี้นะ ใช้เหล็กมากกว่านี้13ชิ้นพอดีโอเคได้ไหม1 2 3 มองมุมซ้ายครับโอเค Mining Drill มาแล้ว Mining Drill ก็ทำการกด R ในการหมุนวางตรงนี้ แล้วก็เติมเชื้อเพลิงเข้าไปเป็นไม้ก่อนแล้วกันนะเพื่อขุดหินครับ แล้วก็เราจะต้องสร้าง กล่องเก็บ จะได้เก็บง่ายๆ โอเค หนึ่งอันมา วางตรงนี้ เฮ้ย เริ่มคล่องเริ่มคล่อง ไอ้นี่มันหมดว่ะ พลังงานหมด ผมกำลังคิดว่าถ้าเรา ทำแขนกลได้เนี่ย ถ้าเราทำแบบเนี้ย เฮ้ย มันเติมตัวเอง <laughs> เฮ้ย มันเติมตัวเองแล้วมันก็ไปวาง โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะ สมมติว่าเราทำอย่างนี้ ปึ๊บใช่ไหม มันก็จะเติมตัวเองครับ จากนั้นมันก็จะหยิบไปวางตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยจ้าบ ขอสร้างนี่อีก แล้วมันก็จะหยิบจากตรงนี้ไปใส่เครื่องได้ไหม ไม่เห็นได้เลย <laughs> ไม่เห็นได้เลย เก็บไงวะ อ๋อ นี่เก็บคลิกอ๋อโอเค เก็บไง เก็บไปเลย ไม่เห็นได้เลยนะ โอ้โหเวรกรรม อ่ะ วันนี้เผาต่อครับ เอาเหล็กมา เนี่ยเหล็กมันเยอะมากเลย เราต้องทำการสร้างไอ้นี่เข้ามาอีกครับ Stone Furnace ครับ แล้วก็ วางตรงนี้ แล้วก็เอาแขนกล จับจากตรงนี้เข้าตรงนู้น อ่ะ โอ้ย โอ้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ต้องใส่เชื้อเพลิงเข้าไป ก็จะประมาณนี้นะ ไอ้เจ้านี่นี่เดี๋ยวก็คงจะหมดสินะ โอเค หุ้ย มันได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เติมถ่านหินเข้าไปครับ ตรงนี้ครับ เติมถ่านหินเข้าไป เติมถ่านหินเข้าไป โอเค โอเค ได้อยู่ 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 สองอันนี้ครับ เติมถ่านหินเข้าไป มันก็เป็นอัตโนมัติแบบกึ่งๆนะ จริงๆแล้วก็ยังไม่อัตโนมัติขนาดนั้น เราก็ต้องทำด้วยตัวเองอยู่ โอเค หินเอามา เอาก้อนหินมา เราจะสร้าง drill ขึ้นมาอีกครับ เราต้องสร้าง drill ทั้งหมด 10 อันเลยอะ อย่างเยอะ โอเค สร้าง drill สร้าง stone ขึ้นมา stone furnace ครับ เราทำการ เรียกว่า หลอมเหล็กไวๆอ่ะ เพราะว่าดูเหมือนว่าเหล็กจะต้องใช้เยอะนะ ในการสร้างไอ้ drill บ้าเนี่ย อ่ะ หมดอีกแล้ว เฮ้ย เราเก็บเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างมา ตอนนี้ก็ถือว่ามีเหล็กค่อนข้างจะเยอะแล้วครับนะ เกือบ100อัน เราสามารถสร้าง burner mining drill ได้อีก2อันนะครับ แต่ว่าเราไม่มีหินก็เอาหินมาเพิ่มก็สร้างได้อีกเพียบเลย เอ้ย มันจะบอกตรงนี้นะ เป็นตัวเลขว่าเราจะสามารถสร้างได้กี่ชิ้นนะ แล้วพอกดเข้าไปที่ตัวสิ่งที่เราต้องการเลยอ่ะ มันก็จะทำการสร้างอุปกรณ์ให้เลยด้วยนะ ไม่ต้องทำการ เขาเรียกว่าสะสมวัตถุดิบส่วนประกอบเองเลยอ่ะ เยี่ยมเลย ตรงนี้ผมว่าเราขุดหินเพิ่มสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ ไอ้ตรงถ่านหินเนี่ยต้องขุดอีกเยอะๆเลยเพราะว่า มันเหมือนกับ มันต้องไอ้เนี่ย มันต้อง เอ๊ะแย่จัง มันต้องใส่สายพานตรงนี้เพิ่มว่ะ นี่ไงพอดีเลยปึ๊บ อ่ะ มันต้องใส่ นี่เข้าไปอีก ฟิลนะครับ เติมถ่านหินเข้าไป อ่ะ นี่ต้องรอเหล็กเพิ่มมาอีกไหม หรือว่าไรเราขาดอีก2ครับ burner ครับ burner มาอีก2อัน ผมเนี่ยไปนี่นะ ถล่มต้นไม้แทนที่จะเอาถ่านหินนะ เพราะว่าไม้มันเร็วกว่า ไม้ <laughs> มันเร็วกว่าเยอะเลย โอเค โอเค แต่ว่าเหมือนมันจะหมดไวนะ มันจะเผาผลาญไวมาก โอเค เราก็ต้องใช้กล่องด้วย เฮ้ย อะไรอะข้างบน copper เนี่ย ทองแดง โอเค โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยังไม่ถึงเวลา <laughs> ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา โอเค เนี่ยเอาปั๊บมา โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับ เอาหินมา เพราะว่าเราจะต้องสร้าง furnace อีก2อันนะครับนะ เพื่อที่จะมาวางตรงนี้เหรอ มันจะมีเยอะทำไม ดูไอ้เจ้าของ ไอ้เจ้าของสิ ไอ้เจ้าแขนกลนี้มันก็แข่งกันหยิบอะ จริงๆมันก็ไม่ได้มีมากพอจะใส่ทุกอันได้นะเนี่ย นี่เดี๋ยวใส่อย่างนี้ เฮ้ย เริ่มคล่องเว้ย อ่ะ อันนี้ก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 คล่องก็บ้าแล้วมั่วแล้วเนี่ย <laughs> มั่วสุดๆ โอเค อันไหนมี อ๋อ กด alternate ในการบอกว่า indicator ครับ เป็น indicator อ่ะ นี่ มีหินนะในกล่องนี้ โอเค furnace 5อันครบแล้วครับ แล้วก็ drill อีก2 โอเค ตรงนี้ drill อีก2 ผมว่า drill ต้องมาวางตรงนี้แน่เลย 2 อัน เพราะว่าเหล็กนี้ต้องไอ้นี่ขึ้นครับ เหล็กปึ๊บปึ๊บ โอเค ครบพอดีครับ สายพานมีอีก3อันพอดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไป แล้วก็ใส่ เชื้อเพลิงเข้าไปครับทำการขุดออกมา เฮ้ย ชักมันว่ะ <laughs> ชักมันเว้ย แล้วเราก็ยืนมองมันทำงานซะที่ไหนล่ะ เราต้องไปเติมพลังงานเพิ่ม <laughs> ต้องไปเติมพลังงานเพิ่ม นี่เนี่ย อ่ะ เติมเข้าไปในนี้ อ่ะ เขาบอกว่าต่อมาทำการสร้าง ไม่ใช่สร้างสีหลอม iron plate 150 อัน แล้วก็ copper ครับ ทองแดง แผ่นทองแดงกับแผ่นเหล็กอย่างละ 150 เฮ้ย ทองแดงแค่ 50 แล้วก็ทำการเก็บ coal ทั้งหมด 75 อ่ะ 15 พอดี เหล็กก็ต้องหลอม ก็คือ copper คืออันข้างบนใช่ไหม เรามีไอ้นี่พอดีเลยอะ เรามี drill อีก4นะ drill อีก4ก็เอามาวางตรงนี้ เมื่อกี้มัน save <laughs> ต้อง save ด้วยเหรอวะ อ่ะ นี่ครับ สายพานมา กล่อง1ใบ เริ่มคล่อง เริ่มคล่อง 4อันพอไหม เฮ้ย อันนี้ลูกศรไม่ตรง 4อันไม่น่าจะพอครับ เติมมาอีกครับ เพลงมันน่ากลัว น่ากลัวเว้ย โอเค ต้องการแขนกลหนึ่งแขนกลมา วางตรงนี้ปึ๊บเริ่มคล่อง แล้วก็เติมเชื้อเพลิงเอาต้นไม้แล้วกันใกล้ๆเมื่อกี้ไอ้ตัวที่มาบุกเราอ่ะมันเป็นแมลงวะ มันนึกถึงไอ้นั่นเลยครับสงครามหมื่นขาเคยดูไหมเป็นหนังเก่าอ่ะนะ แบบ ใช่เลยแล้ววิ่งเร็วมาก นี่ก็ได้ copper มาครับนะ copper มา เอ้ยเราต้องทำ furnace นี่หว่าทำ furnace แล้วก็ไอ้นี่เลยเราไม่ต้องใส่กล่อง เราไม่ต้องใส่กล่องก็ได้เรา เพลงจะหลอนไปไหนเนี่ยโอ้ยตายก็ไปหาเชื้อเพลิงเพิ่มก่อนแป๊บนึง ดูท่าจะเป็นเกมที่กินเวลาใช้ได้แหละถ้าเล่นนะแต่ดูทรงแล้วคือสนุกอะ ถ้าเกิดว่าเราทำทุกอย่างให้มันเป็นอัตโนมัติได้เนี่ยมันจะมันมากครับสมมุติว่าไอ้พวกสายพานพวกเนี้ยนะเราแบบว่าวิ่งให้มันไปจ่ายพลังงานให้กันกับไอ้พวกนี้เองได้โดยอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะจ้าบมากเลยนะอย่างเช่นผมเดาว่าน่าจะทำได้นะก็คือ นี่เดี๋ยวลองจากนี้ดีกว่าไอ้นี่มันไม่มีพลังงานนะไม่มีเชื้อเพลิงใช่ปะแล้วเราสามารถทำอย่างนี้ได้หรือเปล่าก็คือเอาแขนกลเนี่ยวางตรงนี้แล้วก็ใส่ถ่านหินเนี่ยเข้าไปในกล่อง นั่นนะนี่ไงทำได้นี่หว่า ทำได้ไอ้นี่ก็จะเติมเชื้อเพลิงให้เราเรื่อยๆเลยถ้างั้นถ้าเกิดว่าเราลากสายพานเนี่ยสมมตินะถ้าเราเล่นแบบจริงจังนะเราลากสายพานที่แบบขุดถ่านหินเนี่ยจ่ายให้กับทุกอย่างได้เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องวิ่งเองเลยปะ โคตรเท่ <laughs> โคตรเท่แต่ขอยืมก่อนตรงนี้มันไม่มี <laughs> โอเค นี่แหละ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 ขุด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 อันนี้ต้องใช้ง่ายสุดแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ย ดูครับคุณผู้ชมหน้าตามันเหมือนปืนกลน่ะเหมือนแกตลิงกันน่ะผมว่านะ เขาต้องให้เราซ่อมฐานนี่แน่ๆเลยต้องแบบติดตั้งกำแพงแล้วก็ปืนกลขึ้นมาใหม่ หรืออาจจะต้องให้สร้างทางรถไฟด้วยป่ะเนี่ย <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือค่อยๆไปมากๆเลยอะเพราะว่าเชื้อเพลิงก็หมดกันแบบรัวๆปัญหาหลักๆตอนนี้คือเชื้อเพลิงอะเนาะ โอเคแขนกลตรงนี้มันทำงานไม่ทันฮะ งั้นเรา จะต้อง ทำอีกกล่องหนึ่งขึ้นมาครับแล้วก็แขนกลอีกอันหนึ่ง โอเคอย่างนี้ปั๊บ มันจะเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเองก่อนนะไอ้ตัวเนี้ย <laughs> โอเค จึ๊บจึ๊บเรียบร้อยเรียนรู้คีย์ลัดอย่างรวดเร็วตอนนี้เนี่ยผมทำการกด Ctrl แล้วก็กดไปที่สิ่งของได้เลยเพื่อหยิบของอยู่ด้านใน สบาย easy สุดนะครับ โอเค copper plate ได้เยอะหรือยังตอนนี้ copper plate โอเคเติมเชื้อเพลิงเข้าไปอีกปึ๊บปึ๊บ copper plate ดูเหมือนจะครบแล้วเหลือโคครับนะ รอให้โคเต็มก่อนโอเค เอาเราเรียบร้อยนะครับนะภารกิจสำเร็จ ทำงานหนักจริงๆเลยแต่นี่คือสิ่งที่ต้องการแล้วนะทั้งหมดนี่เอาล่ะมันเป็นเวลาแล้วที่ต้องไปต่ออ้าว จบแล้วเหรอ อะไรวะ เล่นไป17นาทีนะครับฆ่า biter ฆ่า small biter ไป2ตัว ถ้า next level มันจะเป็นอะไร ฮั่นแน่ดูก็รู้เกี่ยวกับไฟฟ้าแน่นอนเพราะว่ามีรูปปลั๊กนะครับนะ แจ๋วว่ะ มันจะนานไปหรือเปล่าว่า part นี้ไม่เป็นไรเอาต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ เหมือนว่ามันจะเป็นปั๊มน้ำนะเนี่ยแล้วก็อาจจะต้องทำการ สูบน้ำ ขึ้นมาบนนี้เราก็ปั่นกระแสไฟด้วยไอน้ำแน่เลย เพราะว่านี่คือ Steam Engine ครับ นะอ่านจากทางขวานะ Steam Engine แล้วก็ มีอ๋อจ่ายไฟสอนวิธีการทำโรงไฟฟ้านั่นเองนะ ก็เจ๋งดีนะเกมนี้ผมว่าถ้าเล่นเนี่ยแบบจริงจังเนี่ยน่าจะสนุกน่าดูเลยอีกอย่างหนึ่งคือมันมีศัตรูด้วยอ่ะมันมีเอเลี่ยนด้วย ผมเคยเห็นที่เขาเล่นกันนะที่แบบมีเอเลี่ยนเยอะมากๆอันนั้นก็คือแบบ ต้องทำงานแข่งกับเวลาสุดๆเลยเป็น Survival ไปเลยทั้งที่เกมมันก็ ดูจะไม่เป็น Survival หน่อยๆนะเป็น Sandbox แบบว่าขยันสร้างซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับ Factorio นะก็ถ้าใครชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับนะแต่ผมก็ชอบแหละไม่งั้นไม่เอามาเล่นหรอก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับนะฝากไว้ด้วยกับ Factorio นะน่าเล่นน่าสนุกดีแต่ยังไม่ได้ซื้อนะนี่เป็น demo นะ <laughs> เอามาเล่นฟรีๆก่อนโอเคเจอกันนะครับ